ครับขณะนี้ผมกำลังยืนอยู่ท่ามกลางบรรยากาศการจับฉลากการแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยครั้งที่ สามสิบเก้า ซึ่งมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ของเราจะเป็นเจ้าภาพครับ เราลองติดตามข่าวสารและบรรยากาศกันครับ
นับถอยหลังไม่เกิน สี่สิบ วันหลังวันจับฉลากแบ่งสายการแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทยครั้งที่ สามสิบเก้า ณ ศูนย์ประชุมนานาชาติฉลองสิริราชสมบัติครบ หกสิบ ปีมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ ก็จะถึงเวลาสำคัญของ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด สถาบันอุดมศึกษาทั่วประเทศ บนเวทีการแข่งขันสงขลานครินทร์เกม ด้วยการจับฉลากรูปแบบใหม่ที่แบ่งชนิดกีฬาบางส่วนไปจับฉลากในวันประชุมผู้จัดการทีมก่อนการแข่งขันเพื่อลดภาระค่าใช้จ่ายของมหาวิทยาลัยที่เข้าร่วมและเพื่อความเหมาะสมกับสถานการณ์จริงแต่ยังคงความโปร่งใสเป็นธรรมและการมีส่วนร่วมจากทุกฝ่ายนอกจากการจับฉลากที่มีขึ้นได้เชิญตัวแทนจากสถาบันต่างๆร่วมรับฟังคำชี้แจงจากผู้บริหารมหาวิทยาลัยฝ่ายจัดการแข่งขันเพื่อยืนยันถึงความพร้อมในด้านต่างๆและไม่ใช่เพียงมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ทั้งห้าวิทยาเขตเท่านั้นที่ร่วมเป็นเจ้าภาพแต่ยังรวมถึงประชาชนทั้งจังหวัดสงขลาที่จะทำหน้าที่เป็นเจ้าบ้านในกีฬาครั้งสำคัญของคนมหาวิทยาลัยอีกด้วย
ในนามของจังหวัดสงขลาในนามของพี่น้องประชาชนพวกเรา มีความยินดีและตื่นเต้นเป็นอย่างยิ่งครับที่จะได้ต้อนรับ พี่น้องจากทั่วประเทศนะครับนักศึกษาทุกสถาบันนะครับหนึ่งร้อยสิบเจ็ดสถาบันและพี่น้องประชาชนที่จะมาร่วม ชมและก็เชียร์ การแข่งกีฬาครั้งนี้ ความพร้อมของทุกภาคส่วนครับ ผมคิดว่าเรามีการจัดเตรียมอย่างดีที่สุด
รองประธานคณะกรรมการฝ่ายการจัดการแข่งขันกล่าวถึงความพร้อมด้านสนามแข่งขันว่า มหาวิทยาลัยได้ลงทุนก่อสร้างสปอร์ตคอมเพล็กซ์และปรับปรุงสนามกีฬางบประมาณรวม สี่ร้อยเจ็ดสิบสอง ล้านบาท ขณะที่สนามแข่งขันภายนอกก็ได้รับความร่วมมืออย่างดียิ่งจากสถาบันอุดมศึกษาทั้ง สี่ แห่งของจังหวัด มทบ สี่สิบสอง เทศบาลนครหาดใหญ่ เทศบาลนครสงขลาและอบจ.สงขลา สำหรับเรื่องที่พัก มหาวิทยาลัยได้จัดเตรียมหอพักจำนวน สิบห้า อาคาร ซึ่งสามารถรองรับนักกีฬาและเจ้าหน้าที่ได้กว่า แปดพัน คน ยังไม่นับรวมที่พักภายนอกมหาวิทยาลัย ที่สามารถรองรับผู้เข้าพักได้ไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่น คน จึงมั่นใจได้ว่าผู้เข้าร่วมสงขลานครินทร์เกมจะได้รับความสะดวกสบายอย่างเต็มที่ ที่สำคัญ นี่เป็นครั้งแรกที่ทุกสนามแข่งขันจะใช้สกอร์บอร์ดดิจิตอลและรายงานผลนับคะแนนแบบเรียลไทม์ ซึ่งเทียบเท่ามาตรฐานการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมครั้งที่ผ่านมา
ปีนี้ นะครับคนดูก็จะเห็นจาก scoreboard เป็นเป็นดิจิตอลเลย นะครับว่าอะไรยังไงเท่าไหร่ งั้นตัวนี้ถือว่าเป็นเป็นระบบการรายงานผลหรือระบบการที่ ผลการแข่งขันที่ออกมาเป็นระบบของ ไอ ที ทั้งหมด ทุกกีฬานะครับแม้แต่เปตองเองก็ดี นะครับกอล์ฟเองก็ดีเรือพายก็ดีถึงแม้จะไปแข่งไกลขนาดไหนระบบการรายงานผลหรือระบบ ระบบทั้งหมดใช้ระบบเป็น scoreboard รายงานผลทั้งหมด นะครับผมก็ถือว่าตรงนี้ก็เป็นอีกก้าวหนึ่งของการแข่งขัน กีฬาซึ่งมันมาตรฐานใกล้เคียงกับในระดับของนานาชาติ
และขณะนี้นะครับในระหว่างการจับฉลากแบ่งสายการแข่งขันกีฬาประเภทต่างๆของกีฬามหาวิทยาลัยครั้งที่ สามสิบเก้า เราลองไปสัมภาษณ์ ทีมของสถาบันต่างๆที่ได้มาร่วมในการจับฉลากครั้งนี้กันไหมครับว่าเขามีการเตรียมความพร้อมอย่างไรและมีการคาดหวังในการมาพบเจอกับการแข่งขันในกีฬาแห่งชาติครั้งนี้กันอย่างไร
ถามว่าในส่วนของการเตรียมความพร้อมนี้ทางมหาลัยได้มีการฝึกซ้อมตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของภายในมหาลัยแล้วก็ภายนอกเราเตรียมพร้อมสำหรับการแข่งขันครั้งนี้นะคะแล้วก็ส่วนผลการแข่งขันจะออกมาเช่นไรก็คงจะสุดแล้วแต่ความสามารถของนักกีฬาอีกทีหนึ่งนะคะ ของอุบลมาแข่งถึงจะแข่งอยู่ถึงภาคใต้ก็อยากที่จะขอแรงเชียร์จากชาวใต้นะคะและกะชาวจังหวัดอื่นภาคเหนือภาคกลางหรือภาคอีสานส่งแรงเชียร์ให้นักกีฬาของมออุบลนำเด้อค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ
ในเรื่องของการมีส่วนร่วมนะครับในเรื่องของการมี ใช้กิจกรรมกีฬานะครับร่วมกันหลายๆอย่างนะครับในส่วนของการส่งเสริมให้นิสิตของมหาวิทยาลัยนะครับได้เข้าร่วมกิจกรรมตรงนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของการเตรียมทีมนะครับซึ่งตอนนี้ทางมหาวิทยาลัยเองก็ได้มีการเก็บตัวนักกีฬานะครับตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด มีนาเป็นต้นมานะครับซึ่งตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการเก็บตัวอยู่นะครับนักกีฬาก็มีความ มีความตื่นเต้นนะครับที่ที่จะมาที่ที่มอนะครับ
เราก็จะเตรียมความพร้อมของของของนักกีฬานะครับและนักศึกษาของมหาวิทยาลัยซึ่งเป็นสตาฟก็คือสโมสรนักศึกษานะครับที่ให้ความร่วมมือในการเข้าร่วมการแข่งขันทุกครั้งเหมือนเหมือนที่ทุกปีที่ผ่านมาครับ ความคาดหวังนะครับก็คืออยากให้ ที่ที่อยากอยากอยากดูอยากทราบก็คืออยากให้เกิดความสำเร็จของของเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันนะครับ ให้บรรลุลุล่วงไปด้วยดีในการจัดการแข่งขันของครั้งครั้งนี้นะครับซึ่งมาทำการแข่งขันที่ต่างจังหวัดต่างๆภาคใต้นะครับซึ่งซึ่งก็อยากให้บรรลุลุล่วงไปด้วยดีนะครับในการจัดการแข่งขันครับ
ทีมมชก็ ซักซ้อมกันอย่างขมักเขม้นนะครับ ทุกชนิดกีฬาครับ เตรียมตัวมา หาดใหญ่สงขลากันเต็มที่ครับ อยากจะฝาก พี่น้องชาวจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็ภาคเหนือนะครับ ช่วยส่งแรงใจมาเชียร์สถาบันอุดมศึกษา ไม่ใช่เฉพาะจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ก็เป็นพี่น้องชาวเหนือทุกคนนะครับ เชียร์ลูกหลานของทุกท่านนะครับ ในการแข่งขันกีฬามหาลัยครั้งนี้ครับ
สงขลานครินทร์เกมหรือกีฬามหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทยครั้งที่ สามสิบเก้า ในระหว่างวันที่ หนึ่งถึงแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นี้ จะเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่สะท้อนถึงพลังแห่งความสามัคคีของทัพนักกีฬาชาวสถาบันอุดมศึกษากว่า หนึ่งหมื่นสองพัน คน และเป็นเครื่องยืนยันถึงศักยภาพของมหาวิทยาลัยและจังหวัดสงขลาต่อการทำหน้าที่เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันอย่างเต็มภาคภูมิ ฉันทวัฒน์แซ่หลีถ่ายภาพ สมปราชญ์สวคน ทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่ รายงาน